ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับสามารถกู้เงินได้ถึงคนละ 50,000 บาทได้จากธนาคารออมสินนะครับโดยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันคิดดอกเบี้ยต่ำมากและมีเวลาผ่อนชำระถึง5ปีนะครับโดยธนาคารออมสินนะครับได้จัดโครงการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ให้วงเงินกู้ถึงคนละ 50,000 บาท คุณสมบัติของผู้ที่จะสามารถกู้เงินนี้ได้นะครับก็คือเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ มีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี ก็คือถ้าท่านอายุ 20 ปีจนถึง 60 กว่าปีเนี่ย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็สามารถไปยื่นกู้ได้นะครับและท่านต้องเป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพนะครับและก็มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ คือเขาต้องดูว่าท่านกู้แล้วท่านก็มีแนวโน้มที่จะสามารถใช้คืนเงินกู้ได้เพราะว่าท่านมีการประกอบอาชีพนะครับก็จะได้วงเงินกู้สูงสุดคนละ 50,000 บาท นะครับคือท่านอาจจะกู้ไม่ถึง 50,000 ก็ได้ตามที่ท่านสะดวกแต่กู้ได้สูงสุดถึง 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือน ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการให้บริการสินเชื่อ และมีระยะเวลาในการผ่อนคืนเงินกู้ตั้งแต่ 3 ปีจนถึง 5 ปีท่านก็เลือกได้ตามที่ท่านสะดวกจะผ่อนคืน 3 ปีจะผ่อนคืน 4 ปีหรือจะผ่อนคืน 5 ปีก็ได้ก็จะมีทางเลือกให้ท่านเลือกผ่อนคืนนะครับและท่านก็ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเพราะว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยก็จะประสานกับทางบสย.นะครับซึ่งก็คือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นคนดำเนินการ เป็นหลักประกันเงินกู้ให้กับตัวท่านนะครับทีนี้ท่านใดที่สนใจก็สามารถไปยื่นขอกู้ได้ที่ธนาคารออมสินที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับโดยใช้เอกสารในการยื่นกู้ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ภาพหน้าจอผลการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ หน้าจอยืนยันว่าท่านผ่าน อาจจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์ หรือหน้าจอคอมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะระบุ หมายเลขบัตรประชาชนของท่าน แล้วก็ยืนยันว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเนี่ยก็จะ ขอให้ท่านนั้นนำไปโชว์ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสมุดบัญชีเงินฝาก หรือเป็นการทำบัญชีแบบท่านเขียนเองแบบง่ายๆก็ได้ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ ซื้อของไปเท่าไหร่ คือเป็นบัญชีแบบง่ายๆก็ได้ ก็ใช้ประกอบในการยื่นขอกู้ หรือถ้าไม่มีจริงๆ ไม่เคยทำมาก่อน ไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาก็จะพิจารณาเองนะครับ และก็มีรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพของท่าน ก็คือไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นอาชีพสุจริต และท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ท่านก็สามารถไปยื่นกู้ได้ถึง 50,000 บาท ก็แนบรูปถ่าย ที่ท่านประกอบอาชีพนะครับ สมมุติท่านค้าขาย หรือว่าเป็นช่าง หรือว่าเป็นคนให้บริการ เป็นลูกจ้างอะไรประมาณนี้ก็เอาภาพตอนที่ท่านทำงานอยู่เพื่อยืนยันว่าท่านเป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพอยู่จริงนะครับ อันนี้ก็แจ้งกันไว้นะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ก็สามารถไปยื่นกู้กับธนาคารออมสินได้วงเงินสูงสุดคนละ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเวลาในการผ่อนคืนถึง 5 ปี ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ดอกเบี้ยถูกมากนะครับร้อยละ 0.75 ต่อเดือนนะครับ ยังไงก็ฝากแจ้งข่าวกันสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ซึ่งมีประมาณ 15 ล้านคนทั่วประเทศไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านของท่านครับ